วันนี้น้องภูมิเล่นอะไรครับผม เล่นจระเข้เหรอ จระเข้ครับวันนี้ น้องภูมิได้จระเข้มา ไหนไหนลองเล่นให้ดูหน่อยดิ โอ้โหเต้นใหญ่นะครับน้องภูมิเต้นใหญ่นะครับ โอ้โหโอ้โหเท้าไฟจริงๆน้องภูมิเท้าไฟจริงๆโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหนักเต้นเท้าไฟ นักเต้นเท้าไฟโอ้โห โอ้โหจระเข้มีดนตรีน้องภูมิเต้นใหญ่นะ ปูนปูน